เราถูกเยาะเย้ยถากถางว่าไอ้พวกสอบตกไอ้พวกขี้แพ้เรามาครั้งนี้เพื่อมาแก้ปัญหาเหล่านี้ภายใต้หลักคิดที่เราจะพูดอยู่เสมอว่าเราเข้ามาเพื่อยกเครื่องประเทศไทยด้วยการเมืองสีขาวพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ผมเชื่อว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนคงมีคำถาม ถามไปยังหลายๆส่วนของประเทศไทยว่า วันนี้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ได้อย่างไรมีคนกล่าวหาว่าตำรวจเป็นโจรเรือนจำเป็นซ่องการเมืองน้ำเน่าสีเทาเข้ามาครอบครองเมืองหลายคนจึงตั้งคำถามแล้วแล้วประเทศจะไปอย่างไรล่ะเรายอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคไทยภักดีไม่ได้ประสบความสำเร็จ เราไม่มีสสแม้แต่คนเดียวในสภาผู้แทนราษฎรเราถูกเยาะเย้ยถากถางว่าไอ้พวกสอบตกไอ้พวกขี้แพ้แต่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าแม้เราจะถูกเยาะเย้ยถากถางแต่เราไม่เคยหวั่นไหวตราบใดที่ประเทศยังมีปัญหาอยู่เราต้องสู้ฮะผมยืนยันว่าเรายืนอยู่ได้ถึงวันนี้เพราะเราสู้ฮะพี่น้องครับมีคนถามผมว่า ไทยภักดีทำไมไม่ไปรวมกับพรรคอื่น ผมก็ต้องถามกับพวกท่านว่า ในระหว่างที่สถาบันถูกคุกคามพวกท่านมัวไปหลบซ่อนตัวเองอยู่ที่ไหน ระหว่างที่ประเทศมีปัญหาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเดือดร้อนพวกท่านมัวไปหลบซ่อนตัวเองอยู่ที่ไหนไทยภักดีไม่เคยหนีไปไหนเพราะไทยภักดีอยู่คู่กับพี่น้องประชาชนตลอดนี่จึงเป็นคำตอบที่เราจะบอกกลับไปยังพวกท่านว่าที่อยากให้มีการรวมกันเพราะเราไม่เชื่อว่าพวกท่านคือของจริงเรามองว่าพวกท่านคืออีแอบและพวกท่าน เปิดตัวมาก็คือช่วงเลือกตั้งต่างจากพวกเราไทยภักดีไม่ว่าเราจะมีตำแหน่งหรือไม่มีเราสู้กับประชาชนมาตลอดครับและบอกพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า เราเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เราเรียนรู้จากความล้มเหลวของพวกเราในช่วงที่ สองสาม ปีที่ผ่านมาแบบจริงๆและเรียนรู้กับประชาชนที่หลากหลายรู้ว่ากลับมาครั้งนี้ ประเทศยังมีปัญหา สีเทาเต็มบ้านเต็มเมือง เรามาครั้งนี้เพื่อมาแก้ปัญหาเหล่านี้ ภายใต้หลักคิดที่เราจะพูดอยู่เสมอว่าเราเข้ามาเพื่อยกเครื่องประเทศไทยด้วยการเมืองสีขาว